สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ก็เปิดรายการไม่เหงามีพี่ส้มด้วย
จริง
มีขนมด้วยค่ะพี่ส้ม
ว้าวอยากกินมากน้ำลายไหลแล้วเนี่ย
น่ากินไหมคะ น้ำลายไหลแล้ว ขนมเหล่านี้เนี่ยพี่ส้มเคยกินมาก่อนไหมคะ
<laughs> ค่ะ อุ้ยเคยนี่เคยนี่ชอบนี่ก็ชอบเลยค่ะ
อ๋อ นี่ก็ชอบ
ใช่
แล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
หวาน
หวานเพราะแบบน้ำตาลเนาะมันของหวานเยอะมากเลย
ใช่ จริง ใช่ค่ะ
ภารกิจของเราในวันนี้ค่ะพี่ส้ม
อือหือ
มีน้องกีกี้ค่ะ เขาตั้งคำถามว่าเราเนี่ยจะสามารถทำขนมหรืออาหารโดยที่ไม่ใช้น้ำตาลได้หรือเปล่า
อือหือ อ่าอุ้ยอยากรู้
จะเอาอะไรมาใช้ให้ความหวานแทนน้ำตาลได้บ้างค่ะพี่ส้มโอ้จะมีอะไรบ้างเนาะ
ค่ะ อือหือ ใช่
นั่นสิ ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะคะ เราไปดูในภารกิจกันเลยค่ะ
หนูสนใจเรื่องการทำอาหารที่มันไม่มีน้ำตาลค่ะอยากจะรู้ว่า มันจะอร่อยได้ยังไงแล้วเอาความหวานจากไหนมาทดแทนค่ะเพราะว่าคุณยายหนูอะค่ะชอบกินอาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็อยากกินอาหารที่ไม่มีน้ำตาลค่ะวันนี้หนูเลยอยากรู้ว่าทำยังไงเราถึงจะทำอาหารที่ไม่มีน้ำตาลและอร่อยได้ด้วยค่ะหนูก็ทราบว่า มีร้านของพี่ปาล์มนะคะอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะวันนี้หนูก็เลยจะให้คุณแม่พามาค่ะมากับน้องเคสค่ะน้องเขาสนใจเรื่องเดียวกับหนูค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปาล์มวันนี้หนูอยากเรียนรู้เรื่องการทำอาหารที่ไม่มีน้ำตาลนะคะเพราะว่าที่บ้านคุณยายต้องกินอาหารที่ไม่มีน้ำตาลนะคะแล้วก็วันนี้ก็พาน้องมาเรียนรู้ด้วยนะคะเพราะว่าน้องเขาอยากรู้เรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ เพราะว่าเมนูที่พยายามจะให้ทำวันนี้ค่ะทำได้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่สี่สามสี่ขวบก็ได้เลย
อ๋อ
เพราะอย่างแรกเลยคือว่าเราไม่จำเป็นต้องเอ่อวัดตะตวงอะไรเลย
ค่ะ
นะคะโอเควันนี้ที่เราจะมาทำนะคะเขาเรียกว่า breakfast cookie ลูกเป็นคุกกี้แบบนิ่มคือทานได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
nutrition ครบด้วย โอเค ก่อนเริ่มเนี่ยถ้าเราจะเป็นเชฟเนี่ยเราต้องติดอันนี้ไว้ข้างๆเผื่อบางทีมีคนจะเช็ดมือ
อ๋อ
ล้างมือกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะติดไว้ข้างๆแบบนี้เดี๋ยวพี่ยามก็ติด นี่อย่างนี้นะลูกพับมาอย่างนี้ติดตรงนี้ ติดตรงนี้โอเค นี่เวลาเราเช็ดเราก็เช็ดอย่างนี้โอเคอ่ะทีนี้เรามาจะเริ่มจากการที่เราเนี่ย ปอกกล้วยใส่ในนี้ก่อนอ่ะหนูปอกคนละลูกเลยลูก
ค่ะ
ปอกกล้วยนะ ปอกกล้วยใส่ก่อน ง่ายมากเลยอันดับแรก โอเค ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คืออันเนี้ยที่มันง่ายเนี่ย เพราะว่าเราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องมาชั่งตวงวัดอะไรเลย ถ้าเราชอบกินกล้วยมากเราก็ใส่กล้วยกล้วยเยอะ
อ๋อ ค่ะ กล้วยเยอะ
ค่ะ หนูชอบกินกล้วยเปล่าลูก
เคสชอบกินกล้วยไหม
เคสชอบกินกล้วย เห็นไหม เคสไม่ชอบอะไรอย่างเดียว อะไรนะเอ่อมะละกอ โอเค
แล้วทำไมพี่ปาล์มถึงมาทำอาหารล่ะคะ
อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่อยู่ออสเตรเลียเนี่ยก็คืออ่าไม่ไม่ชอบซื้อทานอยู่แล้วอะค่ะ
เฮ้ยเคส
แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเด็กด้วยค่ะ สอนเด็กทำอาหารที่นู่น ก็เลยเอ่อเริ่มสนใจก่อน แต่ตอนแรกที่เริ่มสอนเด็กทำอาหารเนี่ยเป็นอาหารที่มีน้ำตาลนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะเอ่อพี่แอมไม่สบาย คุณหมอที่นู่นก็เลยบอกว่าให้ให้ให้เลิกกินน้ำตาลก่อน
ค่ะ
มันก็เลยเป็นที่มาของการที่เราไม่กินน้ำตาลแล้วหนูเก่งจังเลยลูก
อ๋อค่ะ อุ้ย
พี่ว่าในขณะที่พี่แอมหักกล้วยใช่ไหมน้องก็จะหั่นกล้วย detail เยอะมากเลยพอแล้วลูก
อาใช่
อันนี้เป็นมีดที่ไม่ได้รับการบาดเจ็บแน่นอน เอาทีนี้เราก็จะมา mash banana นะคะ
ค่ะ
หนูเคยทำหรือเปล่าลูกทำแบบเนี้ย
ค่ะ
นี่ง่ายๆเลย
เคสหมดเลย
โอเค ทำ เดี๋ยวเราก็จะเอากล้วยมารวมกัน ได้ไหม กดไปที่ตรงนี้ลูก กด ใช่ กด กด ดีมาก ไม่ได้ยากอย่างที่คิด
เราต้องใช้กล้วยสุกขนาดไหนอะคะ
โอเค ถ้ากล้วยสุกมากเนี่ยก็จะเพิ่มความหวานมากนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือสุกพอดี ที่เรากำลังจะทำเนี่ยเขาเรียกว่า wet ingredients นะลูก เรากำลังทำแบบเปียกอยู่ มันจะมีสอง part ก็คือแห้งกับ ingredient ที่เปียกที่เรากำลังทำเนี่ยเขาเรียกว่าเปียก น่าจะได้แล้วเนาะ โอเคทีนี้เราก็จะมาใส่
ค่ะ
honey
อ๋อวันนี้จะใส่เท่าไหร่อะคะ
นะคะ อ๋อ อย่างที่พี่บามบอกอะลูก แล้วแต่คนชอบเลย
อุ้ยอืม
หนูจะเป็นคนชอบหวานนิดนึงหรือเปล่า แต่จริงๆอะน้ำผึ้งอะไม่ควรเกินวันละสองช้อนโต๊ะนะลูก
แล้วทำแบบนี้เสร็จแล้วก็คนเลยหรือเปล่า
หนูคนเลยลูกตามสะดวกเลย เดี๋ยวหนูก็ชิมรสชาติครั้งแรก
อ๋อ
สมมติถ้าหนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันหวานน้อยไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็เพิ่มได้ โอเค แล้วนี้เราก็ใส่ coconut oil ไป
อ๋อ
โอเค coconut oil ใส่คนละหนึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะ
coconut oil เนี่ยจะช่วยทำให้คุกกี้เราสุก โอเค อ่ะ เคสมาลูก โอเค ของพี่ปาล์มก็ใส่หนึ่งช้อน โอเค คนไป ทีนี้มีสารเพิ่มความหวานอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ทำลายสุขภาพนะคะ อันนี้ cinnamon นะลูก อ่ะ เราก็ใส่ไป
อันนี้
อันนี้เป็น herb ที่ดีกับลำไส้ด้วย อ่ะ
อ๋อค่ะ
อ่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ปาล์มก็ใส่ไปละคน
ใส่มากใส่น้อยมันมีผลไหมอะคะ
จริงๆ แล้วพวกนี้มันเป็น real food ลูก ก็คือเป็น food อ่าเป็นอาหารมาจากธรรมชาติเหมือนเรากิน
อ๋อ
real food เลย หนูจะใส่มากใส่น้อย ไม่มีปัญหาเลย
แล้วแต่ หอมจังเลย
หอมจังเลยหอม cinnamon ลูก ทีนี้เวลาหนูถามว่าหนูจะไปทำให้คุณยายทานใช่ไหมพี่อามจะบอกว่าอะไรที่แทนความหวานได้หนึ่งในนั้นคือ
ค่ะ ค่ะ
cinnamon นะลูก เวลาหนูทำคุกกี้หรือทำอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ย raw oat เนี่ย อันนี้เป็นไฟเบอร์ที่ดีที่สุดนะลูกและหาง่ายมากและราคาไม่แพงนะ
ค่ะ
นี้เราจะมาทำ ingredient ที่เป็น dry ละเราก็ใส่ raw oat เข้าไป โอเค และอันนี้ก็คือเป็นผง coconut อันนี้แบบ unsweet นะคะ เป็นแบบไม่หวาน นี่ ลองชิมไหมลูก ลองชิมอีกทีไหม ใช่ เพราะพวกนี้เป็น raw ไง เหมือนกินกล้วยเลยลูก หนูจะกินสดกินอะไรก็ได้ ลองกินไหมลูก ลองดิ
อืม
ชอบเลยอะสิ <laughs> รสชาติเป็นไงลูก
รสชาติอร่อยมาก
coconut อันนี้นอกจากเราจะได้โพแทสเซียมแล้วนะคะ เรายังได้ไฟเบอร์ด้วยนะคะ ทีนี้เราก็ใส่ลูกเกดลงไป หนูชอบกินลูกเกดใช่ไหมลูก
ชอบกิน
ชิมไปแล้วนี่บอกอร่อยมาก อ่ะ เราก็ใส่ลูกเกดลงไป
ว้าว
เห็นไหมทีนี้วอลนัทเนี่ยหั่นเป็นอันเล็กๆ นี่เดี๋ยวพี่อามสอน ถ้าหนูหั่นอย่างนั้นใช่ไหมมันจะกระเด็น หนูกดอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ทำง่ายไหมลูก ง่ายขึ้นไหม ง่ายขึ้นใช่ไหมลูก อ่ะ กดไป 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 โอเค ทีนี้เราจะได้โปรตีนจากถั่วละ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าคนเป็นวีแกนก็แค่เปลี่ยนจาก honey เป็น rice malt syrup
ค่ะ
rice malt syrup อะค่ะ เป็นไซรัปชนิดเดียวที่ทำมาจากข้าวนะคะ เราทำมาจากข้าวปุ๊บทุกอย่างก็จะย่อยที่ลำไส้ไม่ไปย่อยที่ตับ
อ๋อค่ะ
อืม คือเราควรจะกินอาหารทุกอย่างที่ย่อยจากลำไส้ลูก อ่ะ ใส่ลงไป เราก็ใส่ wet ingredient ลงไป
อ๋อ
ทีนี้พี่รามขอเป็นผู้เสียสละในการขยำนะลูก เพราะว่าถุงมือมีไซส์เดียว เราจะลองชิมก่อนคลุกไหม จะลองไหม เพราะว่าจะบอกว่าทุกอย่างที่อยู่ข้างในเป็น real food เนี่ยค่ะ อ่ะ อันนี้ อ่ะ ลองไปกิน ลองกินลูก
อร่อยไหม
อร่อย บอกแล้วนี่หรือว่าเราจะกินโดยที่ไม่ใส่ oven ดีคะ อ่ะ หนูลองชิมลูก อืม ที่เรากำลังจะทำทั้งหมดเนี่ยคุกกี้อันนี้เป็น raw food นะลูก หนูจะกินแบบนี้ก็ทานได้นะ ไม่มีปัญหา อ่า แล้ว coconut oil นี้เป็น coconut สกัดเย็น ซึ่งบางคนก็ทานโดยที่ไม่ได้เอาไป cooking อะไรอยู่แล้ว โอเค ทีนี้เราก็จะมาอบคุกกี้และ อ่ะ ใครใส่ใน tray ให้เราหน่อยลูก เข้าไปทีละอัน ช่วยกันช่วยกันจะบอกว่าไม่จำเป็นเลยนะคะ ที่ต้องมาเป็นหลุมอย่างเงี้ย บางทีก็เป็นแบบ เป็นแบบ flat ก็ได้ แค่รองกระดาษ baking tray ลงไปอะค่ะ เราก็ใส่ลงไป โอเค
ก็คือไม่จำเป็นต้องใส่เป็นถ้วยๆแบบนี้ก็ได้
อ๋อไม่จำเป็นลูก ยังไงมันก็สุก โอเคแล้วก็มา
แล้วถ้าสมมติว่าเราจะทำขนมแต่ละอย่างแล้วก็
ค่ะ
ปรับเปลี่ยนอุณหภูมิได้ยังไงอะ
อ๋อปรับเปลี่ยนอุณหภูมิได้ยังไง เอ่อพี่แอมจะบอกว่า ถ้าทำเค้กหรือทำทุกอย่างทำคุกกี้นะลูกอุณหภูมิจะต้องอยู่ประมาณ
อ๋อ
หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึงสองร้อย
ค่ะ
นะคะ จริงๆแล้วพี่แอมอบประมาณ สิบห้า นาที ก็เดี๋ยวเราก็จะได้ทานภายใน สิบห้า นาที
ค่ะ
โอเค อยากทานหรือยัง
ทานแล้ว
<laughs> อยากทานแล้ว
<laughs> ระหว่างที่รอขนมอบนะคะ หนูก็มีคำถามค่ะ คืออยากรู้อะค่ะว่าน้ำตาลมันไม่ดียังไงทำไมเราถึงไม่ใช้น้ำตาลนะคะ
โอเค จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้อง quit sugar ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็สามารถรับประทานได้บ้างแต่
ก็คือใส่ได้บ้าง
ใส่ได้บ้างค่ะ แต่ว่าตอนนี้ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเราใช้เราได้รับน้ำตาลเยอะเกินไปลูก คือนอกจากน้ำตาลทรายที่เราเห็นเห็นอยู่แล้วว่าเราใส่ลงไปเนี่ย นมข้นหวานครีมเทียม หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะลูกสมมติถ้าหนูไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย
อ๋อ
หนึ่งอันเนี่ยเวลาหนูไปใช่ไหมหนูต้องสังเกตหัดสังเกต nutrition fact มันจะเขียนว่าโซเดียมน้ำตาลอะไรเงี้ยอะไรก็ได้ที่น้อยกว่า
อ๋อค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ หนูสามารถทำได้ ทีนี้องค์การอนามัยโลกเขาบอกว่าน้ำตาลที่ร่างกายคนเราเนี่ยสามารถที่จะ handle ได้เนี่ยเด็กอย่างหนูเนี่ยนะลูกไม่เกินสามช้อนชานะลูก
ค่ะ
อย่างพี่ปาล์มเนี่ยก็หกช้อนชา ผู้ชายเนี่ยก็คือเก้าช้อนชา ซึ่งอันนี้คือปริมาณน้ำตาลที่ร่างกาย handle ได้ ทีนี้น้ำตาลเนี่ยมันมาจากไหนบ้าง มันมาจาก fine sugar ที่เราเห็นแล้วว่าเราใส่ลงไป กับน้ำตาลที่มาจากผลไม้ มาจากผลิตภัณฑ์ที่เรา ใช้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกินสามช้อนชาอยู่แล้ว และนี่คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องมา
ค่ะ
monitoring เรื่องอาหารว่าทำไมเราถึงต้องทำเอง ทีนี้วันนี้ที่หนูเห็นเนี่ยลูกคุกกี้ที่เราทำตอนแรกเนี่ยก็คือเป็น
ค่ะ ค่ะ
ingredient ที่ไม่ไม่มีน้ำตาลเลยใช่ไหมสารความหวานไอ้พวก cinnamon หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็น herb นะลูกคือเป็นสารให้ความหวานที่ไม่ทำร้ายร่างกาย อ่า
อ๋อ เราก็อยากรู้อะค่ะว่าสมมติว่าเรากินน้ำตาลน้อยๆไปนานๆแล้วมันจะส่งผลอะไรไหมคะ
โอเค เขาบอกว่าคนเราเวลาจะดูแลสุขภาพนะลูก master plan ในการที่เราจะต้องดูแลสุขภาพเลยก็คือเลิกน้ำกินน้ำตาลก่อน
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันจะทำให้เราถ้าพูดลึกลงไปก็คือมันทำให้ฮอร์โมนเราเปลี่ยน
อ๋อ
นะคะทำให้ระบบ digest เราไม่เป็นปกติ เวลาคนเราเนี่ยอารมณ์ไม่ดีอย่างเงี้ยก็คิดว่าไปกินน้ำตาลแล้วหาย เพราะน้ำตาลมันจะทำให้ฮอร์โมนเรา rising up ก็คือว่าทำให้เรา happy อีกสักพักเราก็จะ
อ๋อ
down มันเป็นการดูแลตัวเองอย่างไม่ถาวร คือรู้สึกเครียดจังเลยไปกินน้ำตาลเราก็
ค่ะ
happy happy เสร็จเวลาเรา down เนี่ยแล้วทำให้นอนไม่หลับด้วย
อ๋อ
ค่ะแล้วทำให้เราเป็นแบบพวก sweet tooth ด้วยเป็นพวกติดหวาน
อ๋อค่ะ
อืมค่ะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้ฮอร์โมนเราไม่ balance ลูก
ก็ปกติเอ่อ
ค่ะ
ผลไม้หรืออะไรก็ตามที่แบบปกติเขาจะเอามาใช้ทดแทนความหวานนะคะ
อือหือ
นอกจากที่ใช้ไปวันนี้แล้วปกติจะใช้อะไรบ้างอะคะ
ผล โอเคแล้วแต่คนว่าจะชอบหวานหรือไม่ชอบหวานพี่แอมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างกล้วยเนี่ยถือว่าทดแทนความหวานได้ดีนะเวลาหนูจะกินผลไม้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหนูกินเป็น
อ๋อ
whole fruit เลยลูกคือกินอาหารที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นธรรมชาติทานอ่ะ
ค่ะ
อ่าหนูไม่ต้องไปนั่งแยกกากน้ำหรือว่าอะไรหนูกินก็กินเป็น whole fruit เลย ฝึกกินอาหารที่เป็นธรรมชาติอาหารที่อ่าเป็น raw จริงๆวันนี้ที่เราทำเนี่ยทุกอย่างคือสารอาหารครบอย่างถั่วใช่ไหมลูกวันนี้เราทำเราก็ได้โปรตีนอย่างอันนี้เราก็ได้ไฟเบอร์ ค่ะอย่างอันนี้เราก็จะได้ความหวานซึ่งมาจากธรรมชาติก็คือกล้วยแล้วเราก็ใส่ honey ลงไปไม่เกินสองช้อนโต๊ะ
อ๋อค่ะ
ทีนี้เนี่ยกลับบ้านไปหลังจากทำคุกกี้อันนี้นะลูกเรากลับบ้านไปเราก็ไปถามคุณยายว่าคุณยายชอบกินอะไรสมมติคุณยายไม่ชอบกิน
ค่ะ
nut ตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นหรือไม่ไม่ใส่เลยก็ได้นะลูก
อ๋อค่ะก็คือเราสามารถเลือกใส่ไม่ใส่ได้ตามชอบเลย
ตามที่คุณยาย ชอบวันนี้เนี่ย ingredient ที่พี่ปามเลือกมาทั้งหมดเนี่ยหนูสามารถไปดัดแปลงให้คุณยาย
อ๋อ
เอาเอาผักหรือว่าเอาอะไรก็ได้ที่ให้คุณยายชอบพี่ปามจะบอกว่าถ้าพี่ปามทานเองพี่ปามหั่นสไลด์ผักแคลใส่ลงไปในคุกกี้ด้วย
อ๋อก็คือแบบเราเราก็เอาผักมาใส่ได้เหมือนกัน
ใช่คือพี่ปามคือมันเป็นพื้นฐานของการทำคุกกี้
ถึงแม้ว่า คุกกี้มันจะดูเป็นของหวาน
healthy ปกติทั่วไปเลยลูก
อ๋อ
คุกกี้เริ่มได้แล้วอ่ะ
มีคนเดียวที่ใจจดใจจ่อ เดี๋ยวนะลูกอ่ะเราสามารถที่จะเปิดเนี่ย
<laughs>
เวลาเราเปิด oven นะลูก trick ของเราก็คือว่าเราไม่ควรจะไปอยู่ข้างหน้าแบบนี้ปุ๊บอ่ะมาอยู่ข้างๆไม่งั้นเวลาเปิดนะลูกมันความร้อนมันก็จะขึ้นมาไงอ่ะเคเปิดอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เราใช้มือแบบนี้แต่พี่ปามขอทำเองนะลูก โอเคกลับเข้าไป
อ่า
อย่าจับอย่าจับเทรนะลูก
ว้าว
โอเคชิมเลยแล้วก็บอกผลมาซิว่าอาหารเป็นยังไงบ้างอุ้ยเดี๋ยวดูนะ
ค่ะ
ว่าร้อนหรือเปล่าลองชิมซิเป่าก่อนนะลูก อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก
<laughs> อร่อยไหมคะ
ค่ะ
โอเคอันนี้สำหรับพี่บามถือว่าไม่ค่อยหวาน ถ้าหนูชอบหวานหนูปล่อยกล้วยให้มันสุก กว่าเดิมนิดนึงวันนี้กล้วยเราไม่ค่อยสุก โอเค
อืม
กล้วยเนี่ยถ้าดำๆนิดหน่อยนิดหน่อยก็โอเคเป็นพรีไบโอติกกับโปรไบโอติกด้วยก็คือวันนี้มันก็จะได้ประมาณนี้แต่ใช้ได้ใช่ไหมลูก
อืม
อืม
อร่อยเป็นกล้วย
ตอนแรกรู้สึกว่ามันไม่ใส่น้ำตาลมันไม่น่าจะหวาน แต่ว่าวันนี้มันก็หวานอร่อยดีอะค่ะ
อ่า
มันก็แตกต่างกับคุกกี้ที่เคยกินก็ตรงที่มันมันได้ texture ของ ingredient ทั้งหมดที่ที่เราใส่ลงไปอะค่ะ
อืม
แล้วหนูก็ได้รู้อีกว่าแบบมันไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลก็ได้มันถึงจะแบบหวานมีรสชาติหวานก็ใส่อย่างอื่นก็ได้
ใช่ค่ะ ค่ะวันนี้มันไม่ใช่เฉพาะน้ำตาลที่เราพูดถึงนะลูกเราพูดถึงไฟเบอร์ด้วยเราพูดถึงโปรตีนธรรมชาติด้วยซึ่งเวลาเรากินโปรตีนเป็นหลักนะคะแล้วเราก็กินไฟเบอร์ เป็นหลักเนี่ยก็จะช่วยพวกนี้จะช่วย slow down น้ำตาลในเลือดด้วยค่ะแล้วดูแลเรื่อง blood sugar balance ซึ่งมันก็ไม่ใช่เฉพาะน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลมันดูแลไปในฮอร์โมนร่างกายเราเลย
ค่ะ
อือหือกลิ่นรู้สึกได้ถึงกลิ่นหอมที่ลอยมา
หอมหอม
เห็นแล้วอยากกินด้วยเลยนะคะ
จริง
จากภารกิจในครั้งนี้นะคะซอฟเห็นจุดเริ่มต้นที่ไม่เหมือนทุกๆ ครั้งค่ะพี่ส้ม
ค่ะพี่ซอฟ
ในภารกิจสนุกเรียนเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเราจะเห็นว่าเด็ก ๆ นะคะ เข้ามาแล้วบอกว่าอยากทำเมนูส้มตำอยากทำพาสต้าจังเลย
อื
คือจะระบุมาเป็นเมนูใช่ไหมคะพี่ส้ม
ม ค่ะ
แต่สำหรับน้องกีกี้นะคะเขาตั้งคำถามด้วยคำว่า ถ้าเราจะทำอาหารที่ไม่มีน้ำตาลเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
อืมใช่
คือเหมือนเอาโจทย์ของวัตถุดิบมาตั้งก่อน เพราะว่าคุณยายเนี่ยกินน้ำตาลไม่ได้อ่ารูปแบบการตั้งคำถามที่ดูแตกต่างกันออกไปแบบนี้เนี่ย
ค่ะ อือหือ
มันมีผลต่อการต่อยอดการเรียนรู้ไหมคะพี่ส้ม
โหต้องต้องบอกว่า เป็นคำถามที่ challenge สำหรับเด็กเด็กๆชั้นประถมมากนะคะพี่ซอฟเพราะว่าคำถามแบบนี้เนี่ยจะเป็นคำถามเพื่อแก้ไขปัญหาหรือว่าทำสิ่งที่มีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ อ
อ่าหรือว่า
ื ม
มันจะสามารถนำไปสู่ทักษะอีกทักษะหนึ่งได้คือทักษะการแก้ไขปัญหาหรือว่า problem solving นะคะ
จากแค่จุดเริ่มต้นว่าเออคุณยายเรากินน้ำตาลไม่ได้
ค่ะ
แล้วเราจะสามารถใช้อะไรแทนน้ำตาลได้
ใช่ค่ะพี่ซอฟ
แค่นั้นเลย
ใช่
พี่ส้มมีตัวอย่างไหมคะ
คือ
ยังไงอะ
การแก้ไขปัญหาสิ่งที่พี่กิกกี้พาทำเนี่ยเป็นการตั้งคำถามจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆในชีวิตประจำวันเราก็คืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่มีอยู่จริงแล้ว
อ๋อ ค่ะ
แล้วเราอยากจะพัฒนาจะแก้ไขให้มันดียิ่งขึ้นพี่ซอฟเคยมี ปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับตัวเองหรือว่าคนใกล้ตัวแล้วเราอยากจะช่วยให้มันดีขึ้นไหม
เอ้ยมีค่ะมีมีม
อ่าลีองไหมลองไหมเดี๋ยวมาแชร์กันคนละข้อ
โอเคได้ค่ะเอาพี่ส้มเริ่มก่อนเลยค่ะเป็นเป็นไกด์นำทางให้หนูหน่อย
<laughs> ลอง เอาเอานี่ก่อนอ่ะ อ่ะได้ได้อ่ะเอาเป็นปัญหาคลาสสิกเลยย้อนไปหาเด็กหญิงส้มตอนอยู่ประมาณประถม <laughs> ปัญหาก็คือว่าเราเป็นคนที่ไปโรงเรียนสาย
ค่ะ อ่า
อืมโจทย์ก็คือเด็กหญิงส้มไปโรงเรียนสายมาก
สายมาก
แล้วใช่จะทำยังไงให้เด็กหญิงส้มอะค่ะไปโรงเรียนได้ทัน
อืม
อืม
ตื่นให้เร็วขึ้นไหมคะ
เออพี่ซอมคิดว่านอกจากตื่นให้เร็วขึ้นนี่เป็น solution ที่หนึ่งนะตื่นให้เร็วขึ้นแล้วมีอะไรอีกที่จะทำให้เด็กหญิงส้มไปโรงเรียนได้ทัน
อ่า เราต้องดูว่าทำไมเราถึงไปสายบ้างอา
อ่าเห็นไหมนี่เป็นตั้งคำถามต่อยอด
ใช่ไหม แบบบางคนก็อาจจะแบบไปสายเพราะว่าบ้านไกล
ค่ะ
บางคนก็อาจจะแบบที่บ้านมีห้องน้ำห้องเดียวแล้วคุณพ่อคุณแม่พี่สาวน้องสาวอะไรเงี้ยแย่งกันใช้ใช่ไหมล่ะ <laughs> เอมันก็อาจจะทำให้แบบเอ้ยเราแต่งตัวไม่เสร็จสักทีเพราะว่าซอฟอะเคยมีเพื่อนพี่ส้ม
เออ จริงๆที่ซอฟพูดอ่ะพี่เป็นหมดเลย ใช่ อา ใช่ๆ อืม
เพื่อนซอฟเนี่ยเขามีพี่น้องกันประมาณสี่คน
ค่ะ
แล้วคือคุณพ่อคุณแม่ก็คือส่งเรียนโรงเรียนเดียวกันแล้วเราเห็นเพื่อนเราอะ
อืม เห็นข้อจำกัดใช่ไหม?
มาสายตลอด แต่ว่าเขาบอกว่าเขาอะตื่นเช้ามาก เราก็รู้สึกว่าเพื่อนเราอะขี้โม้หรือเปล่า
เออ
เออเราก็เลยถามเพื่อนว่าแบบถ้าเธอตื่นเช้าจริงอะทำไมเธอถึงมาสายอะเด็กหญิงซอฟนะ เพื่อนก็บอกว่าเราอะแต่งตัวเสร็จเป็นคนแรกเลยอะเราอะตื่นมาตั้งแต่ตีห้าแต่บอกว่ากว่าทุกคนจะเสร็จอะเราออกก่อนไม่ได้พ่อไม่ให้ออกเพราะพ่อหวง
ค่ะ อา อา
ก็เลยกลายเป็นว่าต้องรอทุกคนในบ้านก็อ่ะมีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องอีกสี่คน
อืม สิ่งที่พี่ซอฟอธิบายมาเนี่ย
ก็เลยสาย
พี่ซอฟรู้ไหมว่าจริง ๆ หนึ่ง โจทย์อะค่ะ มันมีสาเหตุมามากกว่า หนึ่ง สาเหตุ เห็นไหมโจทย์ก็คือมาโรงเรียนสาย
โอ้ยจริงด้วย
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สาเหตุมากกว่า หนึ่ง แล้วก็นั่นกำลังจะบอกว่าพอมีหลายสาเหตุ
ค่ะ
solution ที่จะแก้ไขปัญหาการมาสายอาจจะมีหลายทาง
อ่าได้มากกว่าหนึ่งทาง
อา นี่เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ หนึ่ง <chuckles>
โอ้ยก็ว่าเพื่อนซอฟบอกว่าฉันตื่นเช้ากว่าเดิมไม่ได้แล้ว
เออ
<laughs> คือฉันตื่นเช้ากว่าเดิมฉันก็ไม่ได้มาเร็วขึ้น
<chuckles> คือถ้าตื่นเช้ากว่านี้ ก็คือไม่ต้องนอนกันแล้วนะ <chuckles> ไหนขอขอดูของพี่ซอฟบ้าง
<laughs> ไม่ต้องนอนแล้วโอ้ยเนี่ย ของซอฟเหรอคะตัวอย่างในการแก้ปัญหาอะถ้าสมมติว่า
อา ลองตั้งคำถาม
เรา
หนึ่ง คำถามจากคนใกล้ตัว
แบบคุณแม่ชอบปวดปวดหลัง
อา ๆ ๆ ๆ ค่ะ
อ่าคุณแม่ปวดหลัง
อือฮึ
เราก็เห็นคุณแม่แบบบางทียกของยกอะไรอย่างงี้ก็จะมีท่าสรีระที่ชวนปวดหลังจริงๆซอฟจะแบบแนะนำคุณแม่หรือแบบไป
ค่ะ อือ ๆ ๆ
research นิดนึงว่าเอ๊ะ
อืม
ถ้าคนปวดหลังเนี่ยควรจะนั่งท่าไหนควรจะนอนเตียงที่นิ่มหรือแข็งหรือว่าควรจะก้มยกหรือยังไงเผื่อว่าคุณแม่อาจจะปวดหลังน้อยลงอันนี้ช่วยไหมคะโอ้ดูเบาไปเลยนะกับการนอนตื่นสาย
อืม อืม อา เฮ้ยๆ อันนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เหมือนกัน ก็คือเริ่มจากข้อจำกัด หรือว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง ๆแล้วเราอยากแก้ไขให้ดีขึ้น
อืม
อย่าง อย่างเคสนี้ก็จะเป็นการอยากไปโรงเรียนให้ทัน ใช่ไหมคะ เคสนี้ก็จะเป็นการอยากช่วยให้คุณแม่เนี่ย
ค่ะ
save save การปวด save หลังด้วย
เซฟหลัง
แล้วก็ได้คุณแม่ได้ช่วยขยับร่างกายด้วย
อืม
อืม ดังนั้นถ้าเด็ก ๆ ทางบ้านนะคะ ถ้าจะ challenge เด็ก ๆ ทางบ้านนะพี่ซอฟ
ค่ะ
ลองดูว่าตัวเองนะคะ หรือว่าคนรอบตัวเราอะค่ะ ตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
อ่า
อาแล้วเราอะค่ะมีอะไรที่อยากแก้ไขหรือพัฒนาให้เขาอะค่ะดีขึ้นไหม เช่น อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพ เรื่องการกิน การนอน การใช้ชีวิต อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดู เพราะเชื่อว่า หนึ่ง โจทย์อะค่ะพี่ซอฟ มันมีวิธีการแก้ไขปัญหาได้หลากหลายเลย
อืมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีคำหนึ่งที่ออกมาจากปากพี่ส้มและซอฟชอบมากคือเรื่องของการทำงานหรือหาทางออกในข้อจำกัด
อืม ค่ะ อือฮึ
ที่มีข้อจำกัด
อืม
เราเลยรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นเรื่องที่เวลาโตไปในชีวิตประจำวันการเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราจะเจอข้อจำกัดต่างๆเยอะมากและการที่เราเหมือนได้เรียนรู้ทักษะนะคะว่าจะรับมือยังไงกับข้อจำกัดต่างๆ
อือฮึ ค่ะ ใช่ อืม
แล้วเราจะแก้ไขมันหรือว่าปรับปรุงพัฒนายังไงให้ดีขึ้นภายใต้ข้อจำกัดเนี่ยโซเป็นเรื่องที่
ใช่ค่ะ
ดีมากๆเลยค่ะพี่ส้ม
จริง สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในภารกิจนี้ของกีกี้นะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าทักษะหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเลยคือการแก้ไขปัญหา แล้วก็จะติดตัวไปเมื่อกีกี้ไปเจอเรื่องราวใหม่ๆ หรือว่าเด็กๆทางบ้านเองก็ตามนะคะ ถ้าได้ฝึกแล้วเนี่ย เติบโตไปไปเจอเรื่องราวสถานการณ์ใหม่ๆ หนูก็จะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์
จากภารกิจของน้องกีกี้เนี่ยน้องกีกี้นะคะได้เรียนรู้มากกว่ากระบวนการทำขนม
อ่า ค่ะ อืม
เพราะว่าทักษะที่น้องได้เริ่มต้นเรียนรู้เนี่ยเริ่มตั้งแต่การตั้งคำถามแล้วค่ะ
ใช
ใช่ไหม่ คะพี่ส้ม
ตั้งคำถามเราก็ต้องบอกว่าตั้งคำถามจากสิ่งที่เป็นข้อจำกัดหรือว่าเหตุการณ์จริงๆในชีวิตด้วยเพื่อแก้ไขืปัญหา
อ ม
แล้วก็ครูส้มเสนอนิดนึงว่าลักษณะการตั้งคำถามแบบนี้ค่ะเป็นประโยชน์ในแง่การเรียนรู้มากนะคะพี่ซอฟ
อืม
สามารถนำไปใช้ตั้งในกิจกรรมการเรียนรู้หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถชวนเด็กๆอะค่ะคิดโจทย์ในชีวิตจริงแล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาไปได้ เด็กๆเมื่อโตขึ้นก็จะมีทักษะการแก้ไขปัญหาหรือว่าการจัดการได้ได้ดีในชีวิตประจำวันเขาด้วยนะคะ
อีกประเด็นหนึ่งที่น่ารักมากเลยค่ะพี่ส้มไม่พูดถึงก็คงไม่ได้เพราะว่าภารกิจครั้งนี้นี่กีกี้ไม่ได้มาคนเดียวกีกี้พาน้องสาวมาด้วยพาน้องเคสมาด้วยอ่ยากถามมุมมองของพี่ส้มค่ะว่าการที่เราเนี่ยไม่ได้เรียนรู้คนเดียวพาน้องสาวมาด้วยมาเรียนเป็นเพื่อนมีผลในแง่ของการเรียนรู้ต่อน้องกีกี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ อืม ใช อือฮึ โอ้ยมีมีผลมากเลยนะคะ เพราะว่า challenge เนาะ <chuckles> เพราะถือว่าการทำกิจกรรมหรือว่าการทำอาหารเนี่ยคนเดียวก็ถือว่ายากแล้ว
Challenge
แต่พอมีน้องๆหรือว่าอาจจะมีเพื่อนมาร่วมด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันจะได้ฝึกทักษะอีกทักษะหนึ่งค่ะ
นั่นก็คือ
ก็คือทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเวลามาทำงานร่วมกันพี่ซอฟทุกคนมีความชอบความสนใจ
อ๋อ ค่ะ
<chuckles> ความต้องการไม่เหมือนกันเลยนะคะอย่างเคสก็จะก็จะรีบชิมใช่ไหมถ้าเราสังเกตน้องเคสก็จะโอ้ยอยากชิมแล้วตอนนี้พี่ก็จะมีดึงมือไว้นะ
ความถนัด อ่าจริงค่ะ ใช่ใช่ใช่ อ่า
ไอ้สิ่งเหล่านี้ค่ะเราเรียกว่าพฤติกรรมการทำงานร่วมกัน
อืม
ยิ่งเด็กๆได้ทำงานกับผู้อื่นเยอะอาจจะเป็นเพื่อนเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าเป็นคนวัยอื่นๆนะคะ
ค่ะ
เด็กๆก็ยิ่งจะได้เห็นว่านอกจากพฤติกรรมของตัวเราพฤติกรรมของคนอื่นเราก็จะต้องเรียนรู้ในการปรับตัวให้เข้ากันด้วย
แสดงว่าณวันนี้นะคะถ้าเด็กๆที่ดูอยู่ทางบ้านบอกว่าหนูเคยมีประสบการณ์ทำงานกลุ่มกับเพื่อนค่ะ
<chuckles> ค่ะ
อันนั้นแสดงว่าเราได้ประสบการณ์การทำงานร่วมกันกับคนรุ่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าการทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ยมันยังมีหลากหลายมากกว่านั้นใช่ไหมคะพี่ส้ม
อืม ใช่ใช่พี่ซอฟ
มีการทำงานกับคนที่โตกว่ามีการทำงานกับคนที่อายุน้อยกว่า
ค่ะ อืม
จากน้องกีกี้เลยเนี่ยเราเห็นเลยว่ากีกี้นะคะต้องเรียนรู้กับคุณครูด้วยทำงานกับคน่โตกว่าด้วยแล้วก็ต้องดูแลน้องเคสด้วยก็คือต้อง work ร่วมกับน้องที่อายุน้อยกว่าด้วย
<chuckles> ใช ใช่ ใช่ ใช่
เรียกได้ว่ากีกี้ได้เรียนรู้ทักษะครบครันตั้งแต่กระบวนการคิดทักษะการทำอาหารได้เรียนรู้จักแล้วก็ต้องรับมือกับคนต่างวัยด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยค่ะน้องกีกี้
อืม ค่ะ ใช่ ต้อง เวลาทำงานกับคนวัยเท่ากันน้อยกว่าหรือว่ามากกว่าค่ะสิ่งที่จะดูว่าเราแบบประคองได้ไหมก็คือเป้าหมายงานมันสำเร็จไหมอย่างเช่นแบบทำอาหารเราก็ต้องมีผลลัพธ์ออกมาใช่ไหมคะแล้วกีกี้ก็คือแบบประคองได้ทั้งคุณครูเหมือนที่พี่ซอฟพูดแล้วก็น้องได้ด้วย
ค่ะ อ่า
ซึ่งถ้าเด็กๆไปฝึกพี่ซอฟเชื่อเลยว่าเด็กๆจะสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขซึ่งไม่ได้แปลว่าจะแบบ ไม่มีปัญหานะ อาจจะมีปัญหาแต่เราอาจจะ
<laughs> แต่นั่นคือการเรียนรู้
ใช่แต่เราจะสามารถทำงานกับเขาได้ งานเสร็จเราก็แบบ happy ด้วย
ก็เหมือนกิกกี้คือคุกกี้เสร็จ
ใช่
happy เลยน้องเคทก็
ใช่
happy ด้วย <laughs> เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
อยากกินเลยเนี่ย
ได้พูดคุยกันมากมายเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ภารกิจของน้องกิกกี้ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะพี่ส้มเรายังเห็นว่าเรายังมีเมนูต่อไปกันอีก
นะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยเวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะ ในวันพรุ่งนี้ว่าพี่ปาล์มเนี่ยจะสอนเมนูอะไรเพิ่มเติมอีก แล้วกิกกี้กับน้องเคทเนี่ยจะได้เรียนรู้ทักษะอะไรอีกบ้างสำหรับวันนี้นะคะซอฟกับพี่ส้มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย